ต่างกัน บุคคลผู้มีศรัทธา มีความเชื่อ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า มีความเชื่อ เรื่องกฎของกรรม มีความเชื่อเรื่องกรรมการกระทำของตนเป็นผล บุคคลใดก็ตาม ในสามระดับของศรัทธา หยาบ ปานกลางละเอียด ถ้าเฮายังมีความศรัทธาอยู่ก็คือว่าขอให้ถือเอา เฉพาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง อย่างเดียวเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เท่านี้แต่ว่าใน การทำมาหากินหรืออาชีพ อันนี้พูดถึง บุคคลผู้ยังมีศรัทธาอยู่ ที่ แต่ว่าโดยฐานะครอบครัว ยากจน หรือเกี่ยวกับอาชีพที่จะต้องเฮ็ดผิดศีลอยู่ ก็บ่ต้องหนักอกหนักใจอีหยังมากนี่พูดถึง ระดับหยาบสะก่อนระดับต่ำสะก่อน ก็คือว่าถ้าเฮายังมีศรัทธาอยู่นั่น การให้ทานก็อย่าถิ่ม เวลาให้ทานแล้ว คือใส่บาตร ให้ทานเป็นบางเวลาที่มี เวลาไป <coughs> จะขอให้อุทิศบุญ ให้หมู่เหล่าเจ้ากรรมนายเวรมั่ง ให้หมู่เหล่า สรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นแหละ อย่างว่านั่นแหละ และ เฮาบ่มีเวลา ที่สิปฏิบัติศีลหรือรักษาศีลได้ตลอดมื้อ หนึ่ง แล้วก็ยังมีอาชีพเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์อยู่ การลักก็มีอยู่นิดๆหน่อยๆ ทีนี้เฮ็ดจั่งใดเฮาสิสามารถที่สิรักษาศีลได้ ได้เต็มที่ในมื้อหนึ่งๆก็ขอให้กำหนดไว้แบบนี้ ว่าง จากการงานแล้ว เวลาว่างที่สุดก็คือเวลาเฮาเข้ามานอนนั่นเอง ที่สุดแล้วเลิกงานแล้วบ่ไปเฮ็ดหยังอีกแล้ว ให้ทุกคนตั้งจิตใจ ไหว้พระสะก่อนอรหังสัมมาก่อน เมื่ออรหังแล้วพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ที่นี่ ก็ขอให้ตั้งใจในการสมาทานศีล ด้วยตัวเองด้วยจิตเจตนาของตัวเองให้ตั้งใจมั่นคง รักษาเอาเฉพาะเวลาที่นอนหลับแล้วก็ถึงตื่นขึ้น หรือ สิกำหนดเอา ตีห้าหกโมงเช้า หรือตามอาชีพที่เจ้าของได้ลุกนั่นแหละ ก็ได้ นี่พูดถึงบุคคลผู้มีศรัทธา อยากปฏิบัติอยู่แต่ว่าหน้าตา หน้าที่การงานและอาชีพ ความยากจนบังคับยังให้ทำผิดศีลอยู่ ก็ขอให้รักษาศีลเอาเฉพาะ เวลานอนถ้าตื่นนอนแล้วก็ขอเลิก เลิกไป ดีกว่าบ่มีจักอย่าง เลิกกันเอาแต่ว่าที่สำคัญบาดนี้ ที่สำคัญมาก ก็คือว่าพยายาม ทรงอารมณ์อันเป็นกุศลสจิตตปริโยทัปปนังเอตังพุทธานะศาสนังเป็นอันเป็นคำสอนพระเจ้าทุกพระองค์นั่นแหละ แม้นว่าอาชีพการงาน มันสิเกี่ยวข้องกับการค้า หมายถึงบ่แม่นไปหาฆ่าคนเด้ เออ เลี้ยงชีพนั่นแหละ อาชีพการค้าการขายในสิ่งที่มันผิดโดยทางธรรมอยู่ก็ตาม เฮ็ดจังใดได้มันได้เป็นมาแล้ว ก็เลยหาวิธีทางออกให้ เฮ็ดแบบสบายๆแบบง่ายๆแบบบ่ต้องเครียด แต่ว่ามีศรัทธาอยู่ ให้สวดมนต์ไปนำ ภาวนาไปนำ นึกถึงธรรมไปนำ ทั้งเฮ็ดไปนำนั่นแหละ เฮ็ดจังใดได้ล่ะหรือว่าผู้ใดมีวิธีดีกว่านี้ แต่ผู้ใดมีวิธีดีกว่านี้ก็เฮ็ดไป พูดถึงว่าความจำเป็นนี่คือความจริงของชีวิตของแต่ละคนแต่ละคนอยู่แล้ว ทุกคนคือคนบ้านนอกเฮานี่ คนอีสานบ้านนอกเฮาหรือบ่แม่นอีสานก็ตาม แต่เป็นบุคคลผู้มีศรัทธาอยู่ บ่อยากเฮ็ดในใจนั่นบ่อยากเฮ็ด แต่ว่าอา อาชีพการงานหรือฐานะครอบครัวมันบังคับให้เฮ็ด ให้เฮ็ดอย่างเช่นคือ หากินปูกินปลาเก็บ งุมหอยงุมหยังก็แล้วแต่เถอะหาปูหาปลาเป็นอาชีพหรือค้าไก่เป็นอาชีพหรือหยังก็แล้วแต่ นี่พูดถึงว่าบุคคลผู้มีศรัทธาเฮ็ดไปนำ ภาวนาไปนำ เป็นวิธีทางออกที่ดีที่สุดแล้ว เป็นวิธีทางออกที่ดีที่สุดแล้ว นั่นแหละจังว่า ถ้าเฮาอยากรักษาศีลให้เต็มที่ก็ขอให้เอาเฉพาะเวลาที่เจ้าของนอนนั่นแหละ เอาเจ้าของนอนเท่าตื่นขึ้นแล้วก็เลิกลาไป ดีกว่าบ่มี มันบ่มีแนวอีหยังสิก่อนเอาตามชีวิตจริงของเจ้าของเองนั่นแหละบ่แม่นพวกนักจินตนาการทั้งหลาย พวกนักจินตนาการพวกนั้นบ่บ่ได้รู้จักหยังดอก นี่พูดถึงว่าบุคคลผู้มีศรัทธาแต่ว่า โดยอาชีพโดยการงานโดยความบีบบังคับในความยากจนใจบ่อยากเฮ็ด ใจบ่อยากเฮ็ดดอกบ่อยากรังแกบ่อยากเบียดเบียนบ่อยากฆ่า นะฆ่าสัตว์ มาเป็นอาหารมั่งขายมั่งก็แล้วแต่ งดเว้นเอาตั้งจิตเจตนาในการ รักษาตอนกลางคืน ในอดีตนิทานก็มีมาแล้วเรื่องของปุโรหิต เอิ้นว่าเป็นทนายโกง เป็นทนายขี้โกงแต่ว่ามื้อนั้นเป็นวันพระ ได้ติดสินบนเขาไว้แล้วเขาจ้างไว้แล้ว บ่เลยบ่ตื่นขึ้นมาปุ๊บบ่ได้สมาทานศีลแปดคือหมู่ แต่ว่าสิสมาทานตอนที่ตัดสินคดีโกงของเจ้าของเองนั่นแหละ หลังจากตัดสินมาแล้ว จึงมาสมาทานเอา ก็ด้วยอานุภาพของศีลนั่น เฮ็ดให้เจ้าเมื่อตายไปแล้วคือเอาตายเมื่อนั้นแหละ สมาทานแล้วไปอีกชั่วโมงหนึ่งก็ตาย สมาทานศีลจิตด้วยการตั้งใจเจตนาโดยตัวของเองเด้พวกนี้เจตนางดเว้นโดยตัวของเองบ่ได้ไปขอจากไผ ตั้งเข้ามาในใจของเจ้าของเลย ศีลแปดของเพิ่นนั่น หลังจากกินข้าวแล้วก็สมาล้างปากล้างหยังเรียบร้อยแล้วก็ ตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลแปดของเจ้าของเองแต่ว่าอาหารมันบ่ย่อยหัวใจว่า ขาดหยุดเต้นเฉียบพลันตาย ในขณะที่สิตายก็ระลึกนึกถึงศีลที่เจ้าของเองว่าเออเฮ็ดจั่งใดก็สร้างตายก็ตายเท่านั้นล่ะทุกคนก็ตายมาเบิด ศีลเฮาก็มีอยู่แล้ว พอดีก็ว่าศีลเฮาก็มีอยู่แล้วก็เกิดความแช่มชื่นใจ ตายผุดไปเกิดอยู่สวรรค์เสยนี่คือตัวอย่างหนึ่ง นี่ตัวอย่างหนึ่ง <coughs> นี่สำหรับบุคคลที่ เอิ้นว่าบุคคลที่มีศรัทธาอยู่แต่ว่าอาชีพการงานหรือความยากจนบีบบังคับ ผู้ใดพอใจสิกระทำก็กระทำไป สำหรับบุคคลผู้ปานกลางบัดนี้ เอิ้นว่าศรัทธาปานกลาง <coughs> แต่ว่ามีอาชีพ ลักษณะว่าคล้ายๆกันกับว่ายังมีการฆ่ามั่งเป็นบางเวลามีการ ผิดศีลมั่งเป็นบางเวลา ก็ให้ทานเป็นปกติคือกันก็อุทิศบุญไปคือกัน โดยการอุทิศบุญต่างๆนานาทั้งสองทั้งสองว่าทั้ง ศรัทธาแบบ แบบหยาบ กับศรัทธาแบบปานกลาง เวลาเฮาอุทิศบุญก็บ่ต้องไปขอหยังดอกแต่ว่าขอให้ อุทิอุทิศบุญให้บุคคลผู้นั้นผู้นี้คือไปทานไปทาน ไปทานมีการรักษาศีลคือกัน แต่ว่าสิมาต่างอยู่จากมือหนึ่งคือว่า งดเว้นเฉพาะวันพระบัดนี้ นี่คือผู้มีศรัทธาปานกลาง เออวันพระนี่แม่นหยังกะสร้าง เด็ดขาดคือบ่ขา คือบ่ให้ผิดศีลเลย นี่ผู้ผู้ปานกลางหั่นนะ ลักษณะของผู้ศรัทธามีปานกลางอยู่ มื้อนั้นอาจจะเข้าวัด อาจจะมาสวดมนต์ เอ่อตั้งจิตเจตนาในการสมาทานศีลของเจ้าของแล้วก็ เออ เอิ้นว่ามาปฏิบัติธรรมในวัด มาสวดมนต์มาไหว้พระนำหมู่นั่นแหละ คือมื้อนั้นเอาเต็มมื้อเฉพาะวันพระนี่ผู้ปานกลาง เทียบซื่อๆเด้เทียบให้พ่อ พ่อให้เนยยะในการปฏิบัติของเจ้าของเองบ่ยืนยันบ่ตัดสินไผทั้งสิ้น สำหรับผู้ปรมัตถ์ที่สุดแล้วก็บ่กล่าวถึงแล้วนักบวชเท่านั้นแล้ว หวัง พ้นทุกข์คือพระนิพพานอย่างเดียวเอออันคำว่าสูงสุดนี่ งดเว้นตลอดชีวิตอยู่แล้วเรื่องของศีลของพระเจ้านั่นน่ะรักผู้อื่นเสมอตนรักตนเสมอผู้อื่น เห็นผู้อื่นเป็นดุจดังแขนขาอวัยวะของตน เออบ่ได้มีความปรารถนา ที่จะรังแกเบียดเบียนผู้ใดบ่อยากลักของไผบ่หยังกับไผเลยล่ะ อันนี้คืออันผู้สูงสุดเฮาบ่เฮาบ่เว้าก็ได้เพราะว่าเฮาเทียบใส่ผู้เพิ่นเข้า มาปฏิบัติเลยผู้สูงสุด หรือที่ว่า บวชได้ศีลแปดแล้วจังซี่นะบวชชี จังซี่ ผู้สูงสุดนี่คือมีการเฝ้าระวังจิตใจของเจ้าของอยู่ตลอดกาลทุกเมื่อตลอดเวลาเลย อันนี้คือผู้ผู้สูงสุดบ่ต้องกล่าวถึงก็ได้เฮาจะเอาเฉพาะว่า ผู้มีศรัทธาอยู่แต่ว่าอาชีพการงานบีบรั้น เฮ็ดให้บังคับเป็นด้วยด้วยด้วย อานุภาพของกรรม ด้วยผลของกรรมที่มีความเกี่ยวเนื่องเนื่องกันอยู่ ให้เข้าใจคำว่าด้วย ผลของกรรมที่มันบีบบีบรัดฟันแทงกันอยู่ก็เลย แต่ว่าในใจนี่มีศรัทธาอยู่ พูดสองระดับ ระดับสุดท้ายบ่บ่ต้องอธิบาย ถึงขั้นว่าพระนักปฏิบัติเลยแต่มันชี้ก็ชี้นักปฏิบัติผ้าขาวกับผ้าขาวปฏิบัติศีลแปด เออพวกนี้ขึ้นไป พยายามระวังจิตของเจ้าของอยู่แล้วอันสุดอัน อันสุดท้ายนี่แต่ว่าสิอธิบาย พอให้นัยยะให้ข้อคิด ในการนำไปปฏิบัติของเจ้าของเองนั่นแหละ ลำดับหยาบก็ยังว่านั่นแหละเฮ็ดไปนำภาวนาไปนำสวดมนต์ไปนำ แต่ว่าการให้ทานนั่นอย่าขาดก็แล้วกัน การให้ทานอย่าขาด ระดับที่สองก็คือว่างดเว้นเฉพาะวันพระเดือนหนึ่งมีวันพระอยู่สี่มื้อ เออเอาให้มันเต็มๆในสี่มื้อล่ะสิศีลห้าหรือศีลแปดอันนี้ก็แล้วแต่ ตามเจตนาของเจ้าของโลดศีลห้าหรือศีลแปด เออมาสวดมนต์มาทำวัดมาฟังธรรมมานั่งภาวนานำพระเจ้า นี่ อย่างน้อยๆก็ได้สี่มื้อ ถึงว่าให้นัยยะให้ข้อคิดในการปฏิบัติของไผของมัน สิเอาเต็มร้อยคือเขาว่าล่ะนะไอ้ผู้มันว่าก็บ่ได้เต็มร้อยดอกแค่ว่าซื่อๆถ้าเต็มร้อยแท้ๆการรักษาศาสนารักษาศาสนาที่แท้จริงสืบมาได้โดยนักบวช ถ้าบ่มีนักบวชเป็นไปบ่ได้ที่คนธรรมดามันสิน่าเชื่อถือหม้องใด ที่รักษาได้ คนธรรมดาก็คือฆราวาสคฤหัสถ์ทั้งหลาย เอาความรู้มาจากไสถ้าบ่เอามาจากพระนักบวชเออถึงสิมานักบวช เลวก็ตามดีก็ตามก็อาศัยสืบเนื่องต่อกันมาเอง แต่บ่มีสิ่งเหล่านี้บ่มีวัดวาอารามบ่มีภิกษุสงฆ์สามเณรเป็นไปบ่ได้ที่มันสิอยู่ได้บ่มีทางก็แล้วกัน แล้วก็บ่มีทางว่าสิรู้ขึ้นมาเอาเอง นั่นแหละจังว่าให้ทุกๆคนเอาไปพิจารณาเจ้าของเอง เอาไปพิจารณาเจ้าของเอง นี่ให้แค่นัยยะเด้บ่ได้ยืนยันบ่ได้ตัดสินไผ เออ จังว่าเตือนทุกๆคนการตำหนิติเตือนบุคคลผู้อื่นแม้นเขาจะผิดจริงก็ตาม ให้คิดเบิ่งว่าแม้นเขาจะผิดจริงก็ตาม สิไปกล่าวหยังกับผู้บ่ผิด การตำหนิติเตือนบุคคลผู้อื่นแม้นเขาจะผิดจริงก็ตามก็เป็นการแส่เรื่องกังวลความเร่าร้อนเข้ามาสู่หัวใจเจ้าของนั่น เป็นการนำเอาไฟเข้ามาเผาตัวเองดีๆนี่นะ นั่นแหละจังว่า เป็นคำของหลวงปู่มั่นอันนี้ บ่แม่นคำพระพุทธเจ้าเป็นคำของหลวงปู่มั่น แต่ว่าเป็นความจริงนั่นเฮามาพิจารณาเบิ่งแล้วโอ้ยแม่นของเพิ่นเบิด ก็สิไปเดือดร้อนอีหยัง เขาบ่ได้มาทำลายทำลายชีวิตและทรัพย์สินของเฮาบ่ได้เฮ็ดมา เสียในหมู่หมู่คณะของเฮาจังซี่มาคิดเบิ่งแล้วแม่น แต่โอ้ยแม่นแยบคายสำหรับเพิ่นนะ นั่นแหละจังว่า <coughs> ให้ทุกคนเอาไปพิจารณาในตัวเอง หลังจากนี้ทุกๆคนไปก็ไปตั้ง เจตนาในการรักษาศีลของเจ้าของ เออ <coughs> มันมีอยู่แล้ว ค้างคาวจังซี่มันสิไปหูจักหยัง เออฟังธรรมของพระสาวกของพระพุทธเจ้าพุทธกัสสปะในสมัยนั้น เออก็ยังตกลงจาก ผนังถ้ำลงมาตายตายแล้วก็ยังไปสวรรค์ไปสวรรค์แล้วลงมาเกิดเป็นมนุษย์ได้บวชเมื่อบวชแล้วฟังธรรมพุทธเจ้าบรรลุเสยนะ กบมื้อนั้น เทวดาเฒ่าทองคือคนเมาเหล้าก็ยังไปสวรรค์ได้ เออเขาก็ถือพระรัตนตรัยนี่แหละบัดสุดท้ายไปนึกถึงพระพุทธเจ้าตายปุ่นไปสวรรค์เสย ฉะนั้นบอกว่าอย่าเพิ่งเครียด ตราบใดที่เฮามีศรัทธาอยู่ขอให้ตั้ง เอาเฉพาะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นเป็นที่พึ่ง คือบ่นึกถึงอย่างอื่นเลยนึกถึงเฉพาะพระพุทธเจ้า ธรรมสงฆ์ เท่านี้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม <coughs> ทุกคน เวลาอกุศลกรรมมันให้ผลมันก็โง่กันเบิดทุกคนนั่นแหละบ่มีทางออกก็แล้วกัน นั่นคืออกุศลกรรมให้ผล เกิดกลายเป็นมืดตื้อไปเบิดเฮาสิว่าเขาบ่ดีก็บ่ได้ความดีเขาก็มีมาก่อนคือกันแต่ละคน บ่ซั่นบ่ได้เกิดเป็นคนดอก นั่นแหละ ว่าให้เห็นใจซึ่งกันและกัน เออห้ามบ่เว้าประหัตประหารเลยทีเดียว เออเป็นไปตามลำดับของมันในความหยาบปานกลางและละเอียด ผู้ละเอียดมาเว้าถึงแล้วพอเขาเจ้าโสเป็นโสตายกับการปฏิบัติแล้ว หมายถึงผู้มีศรัทธาเด้บ่ได้หมายถึงผู้บ่มีศรัทธาเด้ ผู้บ่มีศรัทธาจะไปเว้านำเขาปะทะปรมะเพิ่นบ่สอนดอก เพิ่นบ่สอนเพิ่นสอนบัวสามเหล่า <coughs> เนยยะ ขิปปาและทันท่าเท่านั้นแหละ เข้าใจบ่เว้าจังสิ เนยยะ ขิปปาและทันทา <laughs> บ่เข้าใจดอกนั่นแหละถ้าเว้าพุทธวจนะแล้วมันบ่เข้าใจดอกเนาะ เออ เว้าออกจากความรู้สึกที่เจ้าของเป็นเองโลด ดีที่สุดเพราะว่าเฮาบ่รู้ผู้อื่น เฮาบ่รู้เฮาบ่เข้าไปเป็นความรู้สึกในตัวของเขาได้ นะฉะนั้นอย่างหนึ่งคืออย่าไปยืนยันกำหนดตัดสิน เออแล้วก็อย่าไปหายกตนข่มท่านแล้วก็อย่าอวดอย่าอ้างว่าเจ้าของเป็นผู้รู้อีกต่างหาก เออเพราะพวกประเภทว่าความรู้ท่วมหัวมันเอาตัวบ่รอดทั้งนั้น เป็นจั่งซั้น <coughs> อย่าไปยืนยันตัดสินบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งว่าเป็นแบบนั้นว่าเป็นแบบนี้แม้ว่าคือจั่งเฮาเห็นเขากินเหล้าจั่งซี้ ว่าเขาสิตกนรกเลยก็บ่แม่น ไปสวรรค์ก็มี คือจั่งเฮาเห็นคนหาปลา เออ ไปสวรรค์ก็มี คนเข้าวัดไปนรกก็มีเนาะ เนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยงแน่นอนหรือไม่แน่นอนล่ะเพราะว่าหยังเฮาบ่ได้มี ปรจิตตวิชาเฮาบ่ได้รู้วาระจิตของเขาหนึ่ง เออเฮาบ่มีจุตูปปาตญาณ เออเฮาบ่ได้รู้บุพกรรมของสัตว์นี่เกิดนี่ตายนี่แล้วไปเป็นนั่นไปเป็นนี่ เออ เฮาบ่แม่นสัพพัญญูนั่นสุดแล้วสัพพัญญูนี่ ลักษณะนั้น <coughs> พยายามเตือนตนโดยตนเองเถอะอัตโนโจทยตานังจงเตือนตนด้วยตนเอง เออบุคคลอื่นที่เขาสิเฮ็ดจังใดก็สร้าง แม้นเขาทำดีจังซี่ ก็ ก็โมทนานำเบิดนั่นแหละถ้าเขาทำดีแม้การให้ทานหยังก็สร้างแม้เขาไปช่วยเหลือบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งก็ตาม เก็บไม้ออกจากถนนหนทางก็ตามโมทนานำโลด โมทนานำโลด <coughs> เก็บ ไม้ขึ้นจากน้ำมันนี่ก็โมทนานำโลดเขาย่านน้ำเน่าน้ำเสีย ขนหินขนดินไปถมหลุมถมร่องตามถนนหนทางจังซี่โมทนานำโลด นั่นเป็นบุญทั้งหมดเลย บุญอันเกิดจากการอนุโมทนาส่วนบุญของผู้อื่นความดีของผู้อื่น เก็บเล็กผสมน้อยแต่ว่าบ่มันน้อยก็แล้วกันเพราะว่านี่เป็นเครื่องนำเข้า ธรรมะ เออนำความสิ่งสิ่งที่เป็นกุศลเข้า เออพยายามตี สิ่งที่เป็นอกุศลออก นะไปอย่างสั้น มันหลายอย่างอยู่ดอกค่อยๆฟังไปเรื่อยละพอเมื่อ
สาธุ